เอาใหม่ชักออกมาให้หมด
แน่นอนอ่ะ มาถึงที่แล้วนะ แตกนะครับ ตลดซะแล้ว นี่พี่โอ๊ตยิงเข้าปากเลยว่ะ บางเลนสุพรรณบุรี โอ้ของจริงอ่ะ โอ้ยใช้สวยด้วย นี่
เป็นโล
ตอนนี้เกิดการเกี่ยงเอาปลากลับบ้านกันครับผม จานอาร์มได้สายสวยครับผม โอ้โหของจริงอ่ะ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ แน่นอนครับผม
ขอไปยืนคู่ด้วยนะ
ได้เลยครับ ไหนครับเจ๊เขาว่าปลานิล
ไหน
มองเข้าไปข้างหน้าเนี่ย ตรงจอกอะตรงจอกอะ
ตรงจอก
ลงไปหนึ่งตัวแล้วเหลือตัวเดียว นั่นแหละ ไม่ถึงพ่อตกอยู่กลางคลอง
<laughs> โอ้โหไม่โดนครับผม ปลานิลเริ่มล่องแล้วครับ
ต่ำไปอีก
เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงเกือบถึงผักอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะยิง
โอ้แต่เพียนลอยสวยครับ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น หวานเจี๊ยบเลย
ใช่เหรอ
ได้ค่ะ เนี่ยไม่ถึงเห็นปะ
สายสั้นเลยนะ
เมื่อกี้มันไม่ได้พักตรงนี้ไปเรียบร้อย มันก็ตกอยู่แค่นี้
เจ๊ต้องเปลี่ยนเป็นชักยาวแล้ว
มันชักสั้นด้วยไง
ใช่ครับ เมื่อวานผมยิงปลาใหญ่ไอ้เมื่อคืนน่ะ ยิงไม่ถึง
ยางมันก็แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะ
ละเหมือนรางมันไอเนี่ยพี่รางมันสั้นอ่ะ
เรื่องยิง
อาจูสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้เยอะยังครับ
เป็นไง พอได้อยู่ครับผมมาตั้งแต่เมื่อคืน
มองไม่เห็น
เดี๋ยวมันก็ขึ้นพ่อมันขึ้นเห็นตัวเลย
น่าจะลอยตอนใกล้ๆเช้า หัวค่ำผมมายังมีแค่ปลาเล็ก
ไม่ใช่ปลา
เมื่อคืนก็
นั่นแน่
เนี่ยเดินส่องตามข้างๆนะครับ พอได้เด้งอยู่
หนักเลย
ฉีกไปเลย เกล็ดกระจาย ได้ยิงมั้งยังครับ
เพิ่งจะเจอเป็นสองตัวเลย
อ๋อ เนี่ยพอได้ยิงเรื่อยๆครับผม
ไม่ได้ดูแป๊บนึง
ได้พอได้สนุก เมื่อคืนกาจะกลับของสองแล้วนะเจ๊
เมื่อคืนมาอยู่ตรงไหนกันครับ
เนี่ยผมก็ ออกไปทางนู้นนะ แล้วก็เลาะมาเรื่อยๆ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เมื่อคืนเขาบอกว่าบางลูกปลาน็อกปลาน็อก ผมก็ไปดูมามันยังไม่น็อกแค่รอเฉยๆ
อ๋อ มันยังไม่จัดนะ เป็นไงครับจานาม
ปลา
มันเริ่มมีร่อง มันเริ่มมีร่อง มันก็เด้งขึ้นมาให้ยิง
มันล้อหลอกมันล้อหลอก
มันไม่
มันล้อหลอกอะ
ยิงมันไม่โดนมันก็บอกว่าไม่แน่จริงนี่หว่าแค่นี้ยิงไม่โดน
อ๋อไม่แน่จริงอะไรแล้วไงแล้วทำไมเจ๊ไปพันสายเล่นงั้นน่ะ
เออ มันหลุดไปทั้งยวงเลย
ทิ้งเลยแม่ ทิ้งเลยเอาม้วนใหม่
หลุดไปทั้งยวง
ปนินครับ โดนไหมอย่างเงี้ย
นู่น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 ตะเพียนใหญ่
โอ้โหปลานิลเนี่ย
โอ้โหตะเพียนไทยสวย
นู่นน่ะตะเพียนใหญ่น่ะ
เอ้าหลุด จานต่ายเตรียมอุปกรณ์เต็มที่แล้วครับวันนี้
ของผมมาอันเดียวจบ
<laughs> อาจารย์ไม่ลั่นไกลเลยอ่ะ
โอ้โห เอาแม่
เดินทะเลาะกับรองเท้าแล้วผมอ่ะ
ทิ้งเลยอันนั้นอ่ะ
เออถุงเท้าอ่ะ ลูกดอกยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลย
อ๋อ
เอาถุงเท้ามาละ
ทะเลาะกันเหมือนปลาดีอ่ะ เหมือนปลาลอยดีอ่ะ
ปลามันแอบลอยในพุ่มครับ
เดี๋ยวไปแกะร้านเจพิตตี้ก็ได้
นี่รอยปากเลยใกล้ๆอย่างนี้ ตรงไม่โตเท่าไหร่ ไอ้สวยเลยรอยฝั่งโน้น ไม่รู้โดนเปล่า ลอยไกลครับ ลอยข้างฝั่งเลย น่าจะโดนครับผมวิ่งแล้วครับ โดนนี่ครับอย่างนี้หวานเจี๊ยบ อย่าให้เข้า ต่ออย่างเดียว งามแล้ว หลุดมาแล้วครับ ขอให้เห็นตัวอย่างเดียวอะ นี่ครับพอได้ยิงครับผม เดี๋ยวไปติดตามไปเรื่อยๆครับ หวานเจี๊ยบอยู่แล้ว น้ำโดนอีกแล้วครับผม สายวิ่ง ของจริงครับผม
โอ้โหอย่างน้อยยิงทีนึงก็มีสอง
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
มุมฝั่งโน้นอ่ะ
เก็บไปก่อนปลาเล็กปลาน้อย ได้แม่บ้านให้ไปทำปลาเค็มนะ
สายเล็กไม่ได้เตรียมเลยไง
ลอยฝั่งนู้นไกลๆ
มึงอยู่ไหนวะเฮ้ยต๊อกเอ้ย
ไม่รู้โดนหรือเปล่าครับผม โอ้โหวิ่งอีกแล้วครับผม
มาแล้วโอ้โหสวยเลย
ดูดิ โอ้ยหลุดแล้ว มันเจี๊ยบ
เอ้า อ๋อ
เอาแล้วครับ โอ้ย อุ้ยหลุดเลย
เอ้า
หลุดของจริงเอ้ยไม่หลุดด้วย แหมชอบหลอกท่านผู้ชม ครับผม หนามครับผม สายสวย หวานเจี๊ยบเลยครับ นี่ครับ หวานเจี๊ยบ เจอปลาอีกแล้ว ลอยอยู่ข้างตลิ่งฝั่งนู้นครับ โดนไหม น้ำยิงครับ ไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน ยิงข้ามหลัง ขึ้นอีกแล้ว ที่หน้าผัก มือปืนเยอะนะ เมื่อคืนเงียบปิ๊บเลย หน้าผักครับหน้าผัก นะครับไกลๆครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่า สงสัยจะยิงเงาน้ำ <laughs> โอ้โห ตาลายครับผม ตาลายครับตาลาย พยายามตะโกกใหญ่อยู่ข้างตะลิ่งอ่ะ เห็นว่าขวางแล้วนะ ตะโกกใหญ่ครับผม ไม่รู้โดนหรือเปล่า สายวิ่งครับโดน สายวิ่งครับ ดูมันเข้าไปในใบหญ้าโอ้โห ดูมันดึงหญ้ามันทั้งแผงอะ
ไหนอ่ะ
มา
อันแน่นอยู่
พันเนี่ยตัดแม่งเลย
ใช่ นี่ตะโกกของใครนี่
นี่ใสสวย อ่ะใส่ถุงด้วย พันเลยเหรอ
พันเละเลย ยิง
ไหน
ไม่โดน
เอ้ยโดว่าจิบแปลกๆ เดี๋ยวเจอเทพชโด เทพชโดจาก บ้านนา
ปลา
ฮะ
ขึ้นปลาขึ้นอย่างเมื่อคืน ตัวไม่ใหญ่
เหรอ ปนินไม่ล่องเลยเหรอ
มางี้เหรอ
มันมีตัวใหญ่อยู่ตัว
อืม
ที่พายตะลิง
แตกไหมครับ ยิงเข้าปากไปเลย ยิงเข้าปากไปเลย นี่ครับเข้าปากเลยครับ เน่พี่ยศยิงเข้าปากเลยว่ะ ดูดิ ดูครับยิงเข้าปาก เป็นไงครับเจ๊ เปลี่ยนกระบอกใหม่แล้วใช่ไหม
เปลี่ยนไอ้นี่เฉย
สาย
ไอ้นี่
ยาง บอกแล้วอย่าไปใส่ยางแห้วอย่างพี่ยศ
มันก็ไม่แห้วนะแต่มันยิงไม่ไกล
<laughs> ตอนนี้ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆครับผมเด้งให้ยิงนะครับ นี้ก็เทสกล้องครั้งแรกนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้ามัน ไม่เข้าเฟรมหรืออะไรก็ขออภัยด้วยครับ หมดแล้วครับ ลืมกดถ่าย ใสสวยเลย นี่ครับผม หวานเจี๊ยบ เงาน้ำอีกแยะ ตาลายอ่ะ ตาลาย ยิงเงาน้ำแล้ว จันยศยิงโชว์
ยังไม่เจอป่า ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่ ขายป่ะ
โน่นพิยศ
แต่สายๆครับ
โน่นหันหลังหันหลัง เห็นเปล่า
ไม่เห็นหรอก
ลงแล้ว
โอ้ย ยิงท่อแตกเลยคิดดูดิ ฮะ
หัน เกมจะหันข้างแล้ว หันข้างแล้วเอ้ายิงเอาดิ
ไม่เห็น
โอ้โห
ไม่โพงนู้นน่ะเหรอ
นั่นแหละ กำลังจะขึ้นแล้ว
อืม
ยิงยังไงก็โดนอยู่แล้วอาจารย์ยศเนี่ยดูสายวิ่งเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับอาจารย์ยศ
ตัวจักรน้อย
นี่ นี่ โหเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว <laughs> ลูกดอกอาจารย์ยศมันแน่นอนจริงๆ
โหนึกว่าปลานิล
ดูครับดูครับ นี่ตะเพียนไซส์สวยเป็นไง ดูครับผมตะเพียน สายดีเลย หวานเจี๊ยบ
กุยตายเลยกุยตายเลย
นี่จานยศใส่ยางแห้วนะครับผม
แห้วอะไรเต็มกระสอบ
เลยไม่ค่อยกล้ายิงเท่าไหร่วันนี้ แห้ว
ปลาเต็มตู้ที่ว่า
อ๋อที่บ้านปลาเต็มตู้เว้ย อ๋อ เฮ้ย แหมแน่นอนจริง วันนี้เรามาปืนช่างต้นล้วนๆนะดาปนินปนินปนิน
ตัวเล็ก
ตัวไม่โต
ยุให้ยิงแต่ปลาเกลือเนี่ย
เอ้าสิท
<laughs> อ๋อ
ธิ์เขาสอนมา
ยกให้ ไอ้ตั๊กไปแล้ว
ยิงปลาอะไรพี่อาม
ไม่รู้มองไม่เห็น
อุ้ย นายเอได้ตัวโตครับ
ขึ้นน้ำยังไง ปลาเออ
ถ้าสวายนะพี่เพราะมันขึ้นขาวๆอ่ะ มันล่องอ่ะนะเอ๊ะ
ลอย นี่เล็กๆ3 นิ้ว 4 นิ้วบานเลยปะนิน ใครจะยิงมาดิ
เมื่อคืนเขาก็เล่นกันตรงเนี้ย
เอาหมดครับเอาหมดโอ้ย
บานเลยอ่ะ3 นิ้ว 4 นิ้วอ่ะปะนินอ่ะ
ปนินเหรอ
มองเหมือนตัวเล็กเลยนะแต่ยกขึ้นมาแม่งไม่เล็ก
เสียงไปไหนเว้ย
เสกมันเดินไปทาง ไหนก็ไม่รู้
ฮะ เอา
พอพี่อามลงขึ้นปุ๊บเลย โอ้ตัวน้อยๆเต็มเลย
เดี๋ยวตัวใหญ่มันจะลอยข้างใต้
จะอืดขึ้นมา โหนี่จานเอ๊ะได้บานเลยครับ
อืม
นี่ของจริงนี่นะ
โอ้โห ยิงคนเดียว ใครยิงด้วย
พยายาม เนี่ย สาย
แจ๋วเลย เดี๋ยวพอสายหน่อยเราก็ ไปทางนู้นนะ ไปดูปลาล่อง
แล้วค่อยว่ากันไม่มีก็มี
ดีนะมาเด้งตอนนะให้พอได้ยิง มาได้บันเทิง
ใช้หวยใช้มันกำลัง
บันนินโอเคเลย
เนี่ยไอตัวปากเหลืองอ่ะ
ไปเหลืออะไร
วิ่งเลยครับ
จะไปเหลืออะไร
ยิงอย่างนี้ไม่มีใครยิงด้วยเนี่ย เสียอามวังน้ำเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ระวังไปหมุนเข้าไอ้หลักไม้เขาล่ะ
เห็นป่ะมองดูตัวนิดเดียว
บอกว่าดูคางมันนะคางมันเหลือง
ดูดิ ฝ่ามือเลย
สรุปผลงานวันนี้ครับผมวันนี้สนุกไหมพี่ยศ
บันเทิง
หวานเจี๊ยบครับผม
เดี๋ยวบุกต่อบุกต่อ
เดี๋ยวเราบุกต่อของ6เลยนะครับบุกเต็มระบบอ่ะ ไหนน้องก้องเป็นไงสายคลองของจริงไหม
เอาเบาหวานมากินก่อนดีกว่า
เอาเป็นว่าตามไปที่ของหกรู้เรื่อง
นี่เดี๋ยวตามไปดูที่คลอง 6
ไม่มีแก้วอ่ะ
เป็นไงอาจารย์อามสายคลองของจริงไหม
ปืนเราออกมา
ยาก
บุกให้รู้เรื่องบุกให้รู้จัก ก็วันนี้ได้ปลามาครึ่งถังครับผม แล้วก็อีกกระสอบหนึ่งให้เจ๊ไปนะ ก็ได้ปลามาพอสมควรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ให้เป็นกำลังใจให้กับช่อง
สายคลองพาเพลิน
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จริงๆอ่ะ
ว่าปลาพันเนื้อมันหวาน ไม่ใช่สาลี่นะ มาดูตะกบด้วยเหรอ
หวานเจี๊ยบเลย ตอนนี้เกิดการเกี่ยงเอาปลากลับบ้านกันครับผม
ไหนเนี่ย ไม่มีใครเอาเลย ถังอามยกถังมาใส่เลย
พี่อาม เสกไปยกถังพี่อามมา
พอแล้วพยายาม
ยกไปเลย หวานเจี๊ยบ
แค่นี้พอแล้ว
นะ
พอ
เมียได้ไม่ด่านะ
ก็เขายิงตะกบ